สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องรพี EP ที่ 129 นะคะ ประจำเช้าวันจันทร์จ้ะพี่จ๋า 3 พฤศจิกายนค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ 1 ชุดนะคะพี่ๆขา1 ชุดเช้านี้ 28 รายการค่ะ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ พอดีมีพี่ๆขอมาจากพี่จ๋าเช้านี้ขออนุญาตจัดโปรเป็น200 บาทนะคะ พี่ๆขา2 องค์ 300 บาทตามคำขอของพี่ๆนะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ 099 ค่ะ 0841561 092 543 9610 ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ พี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยค่ะ 1 วันมา 2 รอบนะคะ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อรวย รุ่นถิ่นกำเนิดพ่อรวยนะคะ นี่ มีโค้ดคำว่ารวยค่ะ หมายเลขโค้ด 1481 นะคะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ สวยนะคะ ไม่มีรอยกระเทาะเลยค่ะ ด้านหลังก็มียันแบบนี้ค่ะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 3 เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงตอกโค้ดตรงอกชัดเจนเลยค่ะ ปี 2517 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการที่ 4 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ เลี่ยมกรอบเงินลงยาแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อค่ะ สวยๆเลย เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการที่ 5 จะเป็นสมเด็จเก่ามีคราบแบบนี้ค่ะ มีคราบขาวๆเกาะแบบนี้กุเก่าๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกรอบทองลงยานะคะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาปี 19 ค่ะ จังหวัดพัทลุงอายุ 85 ปีนะคะ เหรียญพระอาจารย์นำค่ะ ด้านหลัง รายการที่ 7 จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ องค์นี้เนื้อจะมันเงานะคะ นี่ เลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นแผ่นทองแปะตรงนี้นะคะ ขอบๆแบบนี้นะ สวยนะคะพี่ขา นี่ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 เป็นเหรียญหล่อค่ะ ราหูอมจันทร์ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐม ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ นี่ เลี่ยมแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า 18K นะคะ นี่ สองข้างเลยนะ รายการที่ 9 ค่ะ เสมาหลวงปู่ทวดค่ะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้ด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ รุ่นเสาห้าใต้ร่มเย็น 2426 เลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ 10 จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ปิดทองตรงด้านหน้านะคะ ปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่ค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่สวง เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเทวดาเดินดินค่ะ หลังยันด้วยนะ 12 เป็นพระชัยวัฒน์ค่ะ พิมพ์รศ118นะคะ เป็นเนื้อสำริดจ้ะพี่จ๋า จะเป็นของท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณมานะคะ ท่านเจ้ามานะคะ นี่ พระชัยวัฒน์พิมพ์รศ118ของท่านเจ้ามาเป็นเนื้อสำริดค่ะ องค์นี้สวยจะพี่จ๋าจะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ นี่ สภาพประมาณนี้เลยค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 14 จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ จะเป็นใบเสมาค่ะ เนื้อเงินนะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะ นี่พิมพ์ฐานสูงค่ะ สวยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท 15 จะเป็น แหนบค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจ้ะพี่จ๋า นี่สวยๆเลยนะคะ 16 ค่ะจะเป็นพระลีลาเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย พิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะ 17 จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะศิษย์ทอสร้างถวายปี 2507จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 18 จะเป็นสมเด็จเก่าค่ะ มาพร้อมกรอบเงินลงยาฝังเพชร ด้านหลังจะเป็นภาษาจีนค่ะ รายการที่ 19 ค่ะจะเป็นสมเด็จพระญาณสังวร ทรงอธิษฐานจิตเททองณวัดบวรนิเวศวิหาร หลวงพ่อพุธ เมตตาจิตปลุกเสกตลอดไตรมาส 2538 ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้สวยมาก องค์นี้เก่าจ้ะพี่จ๋า นี่เก่าๆเลย ด้านหลังเขียนว่าเสาห้านะคะ สวยต่อโค้ดด้วยค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะ 20 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิราชปี 03 อายุ 82 ปีค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ 21 เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ โรยเม็ดพระธาตุแบบนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะ มีมวลสารแล้วก็เป็นโรยเม็ดพระธาตุแบบนี้ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 22 หลวงปู่โต๊ะค่ะ เป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะปี 21 มาพร้อมกล่องนะคะ เก่าๆเลย มีคราบกุเก่าๆเลยค่ะ หลังยันนะคะ มีเกษาด้วยนะ มาพร้อมกล่องค่ะ 23 เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เลี่ยมพลาสติกด้านหน้าจะแตกนะคะ กรอบแตก แต่ด้านในองค์พระไม่เป็นอะไรนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ นี่เก่าๆเลย รายการที่ 24 เป็นขุนแผนค่ะ ขุนแผนเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ สวยนะคะเก่าๆเลยมีคราบแบบคราบกุคราบดินเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดซุ้มกอนะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ แล้วก็ 26 ค่ะ เป็นเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานค่ะ เลี่ยมสวยๆแบบนี้หลังยันแบบนี้นะคะ นี่ รายการที่ 27 ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ จะเป็นมังกรคู่นะคะ ตอกโค้ดค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ 28 จะเป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนเคลือบ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้ มาพร้อมกรอบเงินลงยานะคะ นี่ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน 099 ค่ะ 0841561092 5439610 สำหรับ เช้านี้สวัสดีค่ะ